ข้านี่
โอ้
ตอนนี้เขาอยู่ไสวะ
เหี้ย จะหายแล้ว เหี้ยแล้ว
ตกเครื่องบิน
อ้าว บ่มีหยังเลย หิวข้าว
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราได้ตกเครื่องบินอยู่ที่ประเทศ เกาหลีเหนือ ตอนนี้เราก็อยู่ในป่าแอฟริกา
เอ้ยดี
ตอนนี้เรายังไม่ได้กินข้าวเลย ผมรู้สึกหิวข้าว
เออกูเห็นน้ำ กูจะไหนดี
นางก็บ่มี ตาย
อืมโอ้เอาใจดิ
เราต้องเอาชีวิตรอด กับ ป่า แอฟริกา
ไปทางไหนดี
อยู่ที่ประเทศเกาหลี
กูจะไปยังไง
ระหว่างที่ผมบินมาจาก ประเทศไทยนะพี่น้อง ผมจะไปประเทศเกาหลีแต่ผมก็ตกอยู่ป่าแอฟริกา
ผมรอดชีวิตมาได้ไง แต่กำลังจะอดตาย
ทำ
กูจะไปไหนดีกูคิดฮอดแม่ที่มันมู
มึงต้องอดทน ใจกล้าคือกู กูจะพามึงรอด ในป่าแอฟริกา
โรงเรียนกูก็บ่ได้ไป
แต่ตอนนี้ กูกลัวเสือมากเลยท่านผู้ชม
กูหิวข้าว
เสือมันจะมากินผม ปะ
กูหิวข้าว
ตอนนี้ต้องหาผลไม้ในป่าแอฟริกาก่อน
เอ้ยไปหาหม้องใด
เดี๋ยวปั๊บก่อน
เมื่อยเมื่อย อืม
ผมรู้สึกร้อนแดดมาก เขาก็ไม่ได้กิน ในป่านี้มันไม่มีอะไรจะแตกได้เลยเลยวะ
กูจะตายอยู่แล้ว
ท่านผู้ชม ผมจะทำการล่าสัตว์ คอยที่ฆ่าสัตว์คอยที่ ต้องหาเสือก่อน ต้องเงียบๆเพราะว่าเสือเสียงดังเมื่อคืนแล้วนี้
มีปืนอยู่
เงียบ ผมว่า ผมได้ยินเสียงจิ้งหรีดมันฮ้อง ได้ยินเสียงจิ้งหรีดมันฮ้อง
ตรงไหน มึงได้
ผมต้องหาจิ้งหรีด เพื่อมันประทังชีวิต แต่ตอนนี้ผมฮอนมากเลย
กูกูเริ่มบ่ไหวแล้ว
มึงต้องอดทน กูจะพามึง ออกไปจากป่าแอฟริกาให้ได้ แต่มึงอย่าส่งเสียงดัง เผื่อมันจะมี ไดโนโทซอรัส มาดักป่าเฮา
แล้วมันจะไม่ไปรอมึงไหน มีแต่ปลาก็ปลา
กูว่ากูต้องใส่พลังวิเศษ เนตรสีขาว เห็นแล้วท่านผู้ชม มันใช่ไหม ตามกูมา หนากินได้ปะ
กูเริ่มไม่ไหวแล้ว
มึงต้องอดทน เราต้องรอด เนตรสีขาวผมมันบอกว่ามี อะไรที่มัน ยำได้อยู่ข้างหน้านะท่านผู้ชม มันมีอย่างที่กินได้อยู่ข้างหน้า ผมต้องย่างไป
ตอนนี้ยังก็ได้ผมจะตายแล้ว ผมไม่ไหวแล้ว
ผมต้องส่องเบิง เพื่อมี ไข่ค้างคาวอยู่ผมสิเอามันมาทอดกิน แต่ตอนนี้ผมเหนื่อยมากเลย ผมขอนอนก่อน เฮ้ย ท่านผู้ชม ผมรู้สึกว่า ผมสิเจ็บเงียว ผมต้องไปเงียวก่อน
กูรู้ไม่ไหวกูรู้ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย ท่านผู้ชม ผมเจอหน่วยอะไรก็ไม่รู้ ผมสิเอามันมากิน มันเป็นผล
เออไหน ไหน อยู่ไหน
ผมจะใช้คาถาก่อนนะจะเอามันมา คาถาส่วน ผมก็ได้มาแล้ว ผลไม้สิบหาง
หยุด
ผมสิเอามากินกับหมูผมผมสิแบ่งหมูผมกิน อืม ม่วง
เอ้ย
ผลไม้ปีศาจ
มึงได้มาที่ไหน
กูแสงคาถาเอาใช่ไหม
อุ้ยกูก็หิวเลย
อืม อืม
อืม
ผลไม้ปีศาจ
บัว อืม
เอาไปไง เฮ้ยได้ หามเลย
งูน้ำงูน้ำไหม
กูต้องหาน้องนำทะเลแถวนี้
อืม ผลไม้มันมีสีดีๆว่ะ
มีพลัง
เออ
กูใส่วิซ่า
มึงเก่งมากเพื่อน
เคารพอาจารย์
เราต้องเปิดอ้องเปิดตัว ต้องจะมันตายมึงหนีไปเลย
กูซึกตัวจับให้น้ำทะเลแถวนี้ มันอยู่ในป่าแอฟริกา กูต้องตามไป
ไม่วิธีกูหาย กูต้องหาใหม่วิธีกู
ท่านผู้ชม ผมเห็นตาแก่
เดี๋ยว
ตาแก่ซูมมันไป ผมสิทำการเอามันมากิน
เดี๋ยวกู อย่างนี้
เราจะทำการ ขาตาแก่ท่านผู้ชม
เราก็เป็นอาหารของเรา
ผมว่าเราไม่ได้กินแล้วแหละ
กูต้องเรียนคาถา เพียง
มันหายไปไหนแล้ว ตาแก่ผมหายแล้วท่านผู้ชม
มันไม่ได้มันไม่ได้
ผมไม่มีหยังร่องทองเลย ตอนนี้ มันเกิดสีแรงแล้วนะ ผมไม่มีหยังร่องทองเลยเนี่ย ผมใส่พลังเมื่อกี้ตุ๊กแกมีพลังหลายกว่าผม จะกาผมมาพอ ผมต้องหาผลไม้แถวนี้กิน ไปเฮ้า เฮ้ย
เฮ้ย
ท่านผู้ชม ผลไม้พิเศษ
เดินเดินเลย
เตรียมต้นเลย ผมจะทำการขึ้นไปกินมัน
ไป
ฉาเก็บอยู่ข้างล่าง จะเอามา
เอ้ยเอาจม ผมว่า น้ำอันวิเศษ
น้ำ
โอ้ตายแล้ว
ตาย ว่าตายแล้วจะเอาไปเลย พอน้ำ กินน้ำเบิด เหลือไอ้กูนะ ท่านผู้ชม มันบ่เหลือน้ำให้ผมเลย ผมต้องใส่วิชา พัฒนาการสุดยอดของบักงวงนี้ ให้ เป็นอาหารที่ดี ผมเจอ สิ่งที่มันพิเศษนะท่านผู้ชม เบิง ผมเจอ ผลไม้ปีศาจขยา กับบักม่วง ผมจะเอาไปกินกับหมูผม
เอ้ย เอ้ย แล้ว
ทำลงไป
เดี๋ยวได้
อืม
อืม
การเอาตัวรอดใน ประเทศแอฟริกามัน ท่อง
ของนี้ที่หายากที่สุดในโลก
มันคือ นม นมแม่ยิง
หาได้ที่ที่เดียวป่าหิมพานต์
อืม อืม
อิ่มแล้ว
ตอนนี้ผมก็อิ่มแล้วท่านผู้ชม ผมต้องนอน เผื่อเอาแห้งจะไป
เดินทางต่อ
ล่าสัตว์มื้ออื่น ผมขอนอนก่อน
เฮ้ย น้ำ
ท่านผู้ชม ผมเห็นน้ำแล้ว ผมว่า ต้องมีปลาฉลามอยู่ในนี่แน่นอน ผมจะทำการ ลงไป เอามันมาเฮ็ดอาหารกิน ผมรอดตายแล้วท่านผู้ชม ผมจะใส่วิซ่าก่อนนะ เบาๆ ฐานชน